พันมาทั้งชีวิต เพิ่งรู้ว่าเทปพันเกลียวพันแบบนี้ครับ การใช้เทปพันเกลียวร่วมกับเกลียวท่อ PVC ถ้าเราใช้แบบถูกวิธี เราจะประหยัดรายจ่ายได้เยอะเลยครับ เพราะว่าเราจะประหยัดเทปพันเกลียว และพันได้รวดเร็วไม่เสียเวลาด้วยนะครับ ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel จะมาแนะนำวิธีประหยัดเทปพันเกลียว และพันได้รวดเร็ว พันไม่กี่รอบใช้ได้เลยครับ บางคนอาจจะพันแบบผิดวิธีทำแบบนี้ครับ ดูสิครับ พันก็ยาก เห็นไหมครับ เทปพันเกลียวจะไม่เกาะกับเกลียวท่อ PVC เห็นไหมครับ แล้วก็ดึงยืดยาวออกมาแบบนี้เลยครับ เห็นไหมครับ ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย ดูดิครับ แบบนี้ไม่เป็นผลดีเลยนะครับ เพราะว่าน้ำอาจจะรั่วไหลได้ ในวันนี้นะครับ เราจะมาดูวิธีการพันเทปพันเกลียวแบบประหยัด ประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเราได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็ประหยัดเวลาในการพันเทปพันเกลียว พันเพียงไม่กี่รอบ น้ำไม่รั่วไหลด้วยครับ เดี๋ยวผมเก็บเทปพันเกลียวกันก่อนนะครับ ในการพันเทปพันเกลียวแบบถูกวิธี เราจะพันไปตามเกลียวนี้นะครับ หรือพันไปตามเข็มนาฬิกานะครับ โดยพันแบบนี้ครับ เราจะแผ่ดูดิครับ แผ่เทปพันเกลียวให้เต็มแผ่นเลยนะครับ เราจะได้ไม่สิ้นเปลืองเทปพันเกลียวเลยครับ เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเรามีพื้นนะครับ เราทำแบบนี้แล้วหมุนเกลียวของท่อ PVC เลยครับ เห็นไหมครับ เทปพันเกลียวก็จะเรียงระเบียบแบบเรียบร้อยแบบนี้ เราก็จะไม่สิ้นเปลืองเทปพันเกลียวด้วยเห็นไหมครับ เราหมุนประมาณ 4-5 รอบก็พอครับ เสร็จเรียบร้อยเราดึงออกเลยครับ เห็นไหมครับ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของเทปพันเกลียวเป็นไงครับ เป็นระเบียบเรียบร้อย และในการใช้ร่วมกับอุปกรณ์ ดูสิครับ เราใส่ไว้แบบนี้เลยครับ น้ำจะไม่รั่วไหลง่าย เพราะว่าความเป็นระเบียบเรียบร้อยของเทปพันเกลียวนั่นเองครับ และคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ และคลิปนี้ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์ในการใช้เทปพันเกลียว ร่วมกับเกลียวท่อ PVC แบบง่ายๆ ประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเรา และเป็นระเบียบเรียบร้อย น้ำไม่รั่วไหลด้วยครับ เห็นไหมครับ ในการพันเทปพันเกลียวนะครับ ผมจะแนะนำอีกทีนึงนะครับ เราจะพันตามเข็มนาฬิกา ดูดิครับ พันแบบนี้นะครับ พันรอบแรกนะครับ เราจะต้องหมุนเทปพันเกลียวก่อนนะครับ และกดเทปพันเกลียว หรือว่าม้วนของเทปพันเกลียวลงด้านล่าง แล้วหมุนเกลียวของท่อ PVC นี่ครับ แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ จะเป็นระเบียบเรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็ดึงออกเลยครับ เห็นไหมครับ แล้วเราก็มาบังคับตรงนี้นะครับ ให้เรียบไปกับเกลียวท่อ PVC ครับ เห็นไหมครับ แล้วใช้ร่วมกับอุปกรณ์ โดยการหมุนเข้าไปแบบนี้เลยครับ แล้วจะหมุนเข้าไปง่ายเลยครับ ไม่สะดุด ไม่สิ้นเปลืองเวลา ลดรายจ่าย และน้ำไม่รั่วไหลด้วยครับ เห็นไหมครับ เกลียวท่อ PVC ก็จะสนิทกับอุปกรณ์ได้ดีเลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ จากวิถีไทย p.channel ครับผม ดูสิครับ แน่นปึกเลยครับ ในการหมุนออกยังหมุนยากเลยครับ แสดงว่าวิธีนี้ใช้ได้ผลดีเลยครับ ในการใช้เทปพันเกลียว ร่วมกับอุปกรณ์ของท่อ PVC หรือว่าเกลียวท่อ PVC แบบนี้นะครับ เราคลายออกมาดูสิครับ เกลียวท่อ PVC ของเรานะครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยเลยครับ แบบนี้น้ำไม่รั่วไหลแน่นอนครับ